ความเป็นอริยบุคคล กับการละสัญโยชน์ บุคคลสี่จำพวก หมวดธรรมที่ยี่สิบเอ็ด ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลกสี่จำพวกอะไรบ้าง คือ ภิกษุทั้งหลาย หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ยังละโอรัมภาคิยสังโยชน์ไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ สอง บุคคลบางคนในโลกนี้ ละโอรัมภาคิยสังโยชน์ได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ สาม บุคคลบางคนในโลกนี้ ละโอรัมภาคิยสังโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ สี่ บุคคลบางคนในโลกนี้ ละโอรัมภาคิยสังโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลจำพวกไหน ยังละโอรัมภาคิยสังโยชน์ไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ คือ สกทาคามี ภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้แล ยังละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลจำพวกไหน ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ คือ อุทธังโสโต อกนิฏฐคามี คือผู้มีกระแสเบื้องบนไปสู่อกนิฏฐภพ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้แล ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลจำพวกไหนละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ คือ อันตราปรินิพพายี ภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้แล ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลจำพวกไหน ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพได้ คือ อรหันต์ผู้สิ้นอาสวะแล้ว ภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้แล โอละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก